สวัสดีครับ วันนี้ช่องปลาย เก้าสิบ พามาเที่ยวที่งานนิทรรศการไดโนเสาร์ at Asiatique นะครับ งานนิทรรศการ Jurassic World ซึ่งเป็นนิทรรศการไดโนเสาร์ขนาดใหญ่ที่เปิดประสบการณ์เสมือนจริง สู่โลกของภาพยนตร์ Jurassic World จัดขึ้นที่ Asiatique The Riverfront โกดัง ห้า ตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาเป็นต้นไป ผู้เข้าชมจะได้พบกับไดโนเสาร์ขนาดเท่าของจริงที่เคลื่อนไหวได้สมจริงภายในฉากจำลองที่อลังการ ผมจะถ่ายบรรยากาศในงานให้ดูว่าภายในงานจัดนิทรรศการได้สวยงามมากๆขนาดไหนแบบไหนครับ ภาพที่ท่านเห็นอยู่นี้เป็นโดมไดโนเสาร์ที่นิทรรศการจัดในช่วงเวลากลางคืน ขณะที่เปิดไฟที่โดมมีไฟ แอล อี ดี สลับเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนี่คือช่วงบรรยากาศเวลาประมาณ ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นริมแม่น้ำเจ้าพระยาแบบนี้บรรยากาศสวยมาก พาลงไปที่โดม Jurassic World
แม่บิวพี่เดินถ่ายไปเรื่อยๆนะ
ชาวต่างชาติมาเที่ยวกันมากมาย คนไทยก็เยอะครับ โซนที่ผมเก็บภาพมาฝาก นี่คือโซนเข้าฟรีทั้งหมด ใช่ครับ มีโซนที่ต้องซื้อบัตรเข้าชมนิทรรศการด้วย แต่ในส่วนคลิปวิดีโอนี้ ผมจะถ่ายเฉพาะโซนที่เข้าฟรีให้นักท่องเที่ยวได้ดูบรรยากาศนะครับ
ขอโทษครับ
บรรยากาศริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ท่าเรือสวยๆของเอเชียทีค นี่คือโดมไดโนเสาร์ โดมจูราสสิกพาร์ค ในช่วงเวลา หกโมงเย็นเรือสำราญสวยๆที่จอดเทียบท่ารอรับชาวต่างชาติหรือชาวไทย ที่จะล่องเรือ เดี๋ยวผมจะเก็บภาพให้ดูทั้งหมดนะครับ ภายในงานมีการตกแต่ง เหมือนเป็นซากฟอสซิลของตัวไดโนเสาร์ จะมีรายละเอียดบอกเป็นป้ายทั้งหมดให้สำหรับนักศึกษาได้อ่าน โซนต่อไปเป็นโซน Playground นะครับ สำหรับน้องๆหนูๆมาเล่นกันได้เลย หรือผู้ปกครอง หรือ สายโซเชียลที่จะมาถ่ายรูปกัน ก็เชิญได้ตรงนี้ไม่มีค่าใช้จ่าย ทางงานได้ตกแต่งสถานที่ได้สวยมากๆ มีที่นั่งชิล โซนนี้เป็นโซนสำหรับน้องๆหนูๆ มีสไลเดอร์ มีเครื่องเล่นเป็นฐานๆ ให้น้องๆได้มาปล่อยพลังกัน พาเดินไปที่ท่าน้ำ วิวบรรยากาศ ลมเย็นๆ พระอาทิตย์กำลังจะตก แม่น้ำเจ้าพระยาของไทยเราสวยไม่แพ้ประเทศไหนเลย ดูท้องฟ้า ดูอาคาร ดูเรือสำราญ ดูบรรยากาศต้นไม้ ที่ตกแต่ง นักท่องเที่ยว สวยงามมาก ผมพาเดินดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ โดมจูราสสิกพาร์คก็อลังการมาก ข้างหลังที่เห็นเป็นเสาแดงๆ น่าจะเป็นเครื่องเล่นนะครับ กำลังก่อสร้างอยู่ ต่อไปตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนมาเที่ยวเยอะมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีส่วนศูนย์รวมทุกอย่างทั้งเครื่องเล่น ทั้งนิทรรศการ ทั้งร้านอาหาร ทั้งเรือสำราญ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ นิยมมาที่นี่มาก นี่คือเส้นทางเดินไปท่าเรือของเอเชียทีคนะครับ ข้างหน้าเป็นแลนด์มาร์กก็คือชิงช้าสวรรค์ใหญ่ๆ นี่ครับ บรรยากาศเวลาประมาณ เกือบเกือบสองทุ่มละ ผมถ่ายในเอเชียทีคให้ดู ตรงนี้เป็นโซนบ้านผีสิงที่มีกระเช้าสามารถนั่งกระเช้าเข้าไปเล่นในบ้านผีสิงได้ อันนี้ต้องซื้อบัตรเสียค่าใช้จ่ายนะครับ ม้าหมุนในเอเชียทีคครับ เรือสำราญในแม่น้ำเจ้าพระยาเวลาสองทุ่ม สวยงาม ชิงช้าสวรรค์ของเอเชียทีคครับ และนี่คือเรือสำราญที่ชาวต่างชาติกำลังเข้าแถวเพื่อขึ้นไปล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยากัน ผมพามาบริเวณระเบียงช่วงเวลาสองทุ่ม จะมีที่นั่งชิลและมีจอ แอล อี ดี สำหรับให้นักท่องเที่ยวดูนิทรรศการ Jurassic World พาเดินชมบรรยากาศครับ ลมพัดเย็นๆ ซื้ออาหารขึ้นมานั่งกินบริเวณนี้ได้ หรือจะซื้ออาหารจากร้านอาหารที่อยู่ซ้ายมือตรงสนามหญ้านี้ได้ ไปกันต่อครับ ที่นี่มีจัดนิทรรศการเป็นนกแก้ว น่าจะเป็นนกแก้วมามาคอนะครับ สีแดงน้องคอยต้อนรับนักท่องเที่ยวตัวใหญ่มาก อีกหนึ่งไฮไลท์ครับ คือลิฟต์ที่ใช้ขึ้นลงอาคารที่จัดนิทรรศการ ซึ่งเป็นลิฟต์ แอล อี ดี ตอนนี้ผมกำลังจะลงไปที่ชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาสร้างบรรยากาศให้เราเห็นว่าเป็นการลงจากภูเขาลงไปในภูเขา ซึ่งภูเขาเนี่ยมีน้ำตกอยู่หน้าภูเขาด้วย นี่ระหว่างทางมีลาวาในภูเขาด้วยนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดมาก อลังการมาก มีซาวเสียงน้ำตก เดี๋ยวผมถ่ายน้ำตก แอล อี ดี ด้านหน้าลิฟต์ให้ดูว่าสวยงามมากขนาดไหน นี่ครับ น้ำตกบริเวณหน้าลิฟต์ ใส่ใจรายละเอียดมาก บริเวณนี้เป็นบริเวณทางเข้างานนะครับ ที่เรามาจากลานจอดรถ ซึ่งใครที่มาเที่ยวงานเนี่ยทางผู้จัดเขามีรถ รถไฟเป็นรางแบบนี้คอยรับส่งนักท่องเที่ยวด้วย
เอเชียทีพูดสิ เอชีชี เอเชียที
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องปลายเก้าสิบด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ